My name is Donut.
เยี่ยมมาก เอา
คำศัพท์ Remember จำ Weather สภาพอากาศ Sunny แดดจ้า Windy ลมแรง Cloudy เมฆมาก Snowy หิมะตก Rainy ฝนตก Very hot ร้อนมาก Kind ใจดี Funny ตลก Clever ฉลาด Ugly น่าเกลียด
สะกดสะกดสิลูก
Pretty
สะกดมาอีกทีสิตัวอะไรนะ ตัวสะกดมันอ่ะ
Pretty
แปล
สวยน่ารัก Crazy บ้า Strong แข็งแรง Handsome หล่อ
เออเก่งมากก็ได้อยู่นะตบมือ